เอาละครับครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับเนาะอ่ามื้อนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับช่อง NONPOR Channel นะครับ อ่ามื้อนี้เห็นบักพริกหลายๆอยู่นี่บ่แม่นว่าสิมา อ่า ขายบักพริกขายหยังนะครับเด้อมื้อนี้บ่ได้ขายนะครับนะเห็นสองถาดนี่ครับถาดละร้อยเม็ดนะครับเนาะพอดี เอฟ ซี ขอมาครับคุณพี่อยู่จังหวัดเลยเนาะอาจารย์เราขอมาเราบอกว่าตำบักหุ่งแบบโบราณแต่ว่าใส่พริกสองร้อยเม็ดให้เบิ่งแน่ว่าซั่นว่านะ นี่ครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมจะมานับให้พี่น้องเบิ่ง เอามากกองใดเลือกเอาได้ครับอ่ะราคาเดียวกันเบิดอ่าบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวผมนับกองนี้เบิ่งก่อนอันนี้เด้อหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดห่วยสิบสองคนตัวนี้แม่เอาแถม อ่ากองกับสิบนั่นกองกับสิบสอง อ่ากองกับสิบนะพี่น้องเนาะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยนะ อันนี้ก็จะร้อยเช่นกันครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะเป็นสองร้อยนะครับเนาะ สองร้อย สองร้อยหน่วยสองร้อยเม็ดนั่นเองนะครับเนาะนี่ครกเฮาก็เอามาบักใหญ่เลยครับนี่ครก แล้วเป็นว่ากกตำ เฮียนงานนะรถอ่ะที่นี่เฮาก็มาลงมือแล้วนะครับเนาะนะจัดให้ครับขอมาเราจัดให้นะครับนอนปอจัดให้นะพี่น้องเด้อมา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนำแล้วกันครับนี่ครับเทรวมกันก็สิประมาณนี้ครับ นี่ สองร้อยเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ อยากพอดีแหละครับว่าสิตำพอดีละไอ้ใส่พริกหลายๆนี่ อ่ะเป็นจังได เพิ่นขอมาก็ถูกใจกันพอดีไม่พริกเครื่องโคกหรอพี่น้อง เออมา จวดจวดกันมื้อนี้เอ้า อด ตำแบบสูตรโบราณโบราณเนาะพี่น้องเนาะ นะกระเทียม อ่า เอาครับบักนาวอู้สมๆกันเลยนะ นี่ ปาดมาแล้วบ่เสียเวลาบีบอย่างเดียวคั่นอย่างเดียวพี่น้องเอา มักสมหลายก็ใส่หลายๆ อันนี้สูตรนี้บ่ใส่น้ำตาลนะครับแบบ บ้านๆเฮาโบราณนะครับนี่ใส่เขียเทศไปเลย เขียเคี้ย โอ้ อ้าว ปลาแดกปลาแดกพี่น้องปลาแดก หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาห้า จัดแบบจวดๆ น้ำปลาจักหน่อยต้องใส่หลาย ปลาแดกเข้มแล้ว อืมอ่าแถมประมาณสองครับพี่นี่ อู้คักขนาดเลยครับพี่น้อง เอาผงนัว อืม บักเขีย บักเขียพ่วงหรือบักแข้ง เอื้อนจังไดล่ะฮะบักแข้งละแถวบ้านเอื้อนบักแข้ง เอา ท่านได้แล้วเด้อมาที่นี่เส้นบักหุ่งพี่น้องนี่ ปลาอึดบักหลาย หนึ่งหยุม สองหยุม สามสามหยุมเบิด เบิดกระมังหน่อยพอดี โอ้ กะ กินเบิดกับแปลกแล้ววะ <laughs> บ่ฮู้ละกินได้บ่ได้ก็ต้องไปเบิ่งละพี่น้องอื้อส่วนขึ้นมา เอาเสร็จ โอ้แก้วเลยบัดนี้สิเบิ่ง หืม เอาละครับเสร็จแล้วนะครับนี่ครับอ้าวถาดเต็มถาดเลยครับโอ้โห ข้าวปุ้นก็มาเด้อครับเด้ออ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันก่อนว่ามีผักหยังแน่นะครับเนาะ อันดับแรกครับ ผักไทรนะครับเก็บอยู่ข้างหัวครับผักซีลาวซื้อมานะครับเนาะ อันนี้ผักเกษตรนี่ก็ หรือว่ากระถินนะครับนี่เก็บเอา อันนี้บัวครับบัวอ่อนบัว เอื้อนไว้นะครับ บัวอย่าบัวละ <laughs> อามะระครับมะระขี้นกนะครับลูกสวยๆ นะครับยอดบักลินฟ้าครับผม อ่านี่เนาะ พาไปแป๊บนะครับผักบุ้งหน้านะครับเนาะก็มานะครับ อ่าผักขาก็มานะครับดูชะอมนะครับ อันนี้จะเป็นผักแว่นนะครับผักแว่นนะครับแต่ นี่ล้างเกลืออย่างดีนะครับเด้อใส่น้ำเกลือไปก่อนเพราะว่าผักอันนี้มัน อยู่ในน้ำนะนี่ก็เป็นผักกาดนะครับมาป่านเฮานะมาแสบมานัวกันเลยพี่น้องเนาะ มาครับวันนี้มาซิมเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะโอ้กินได้บ่ดอกคือพริกคือหลายแท้บัดนี้อ่ะอันนี้ เอาไว้หยังนะครับเนาะ โอ้ เอาไปดูดน้ำดูดบ่ขึ้นน้ำบ่ค่อยมี อื้อหือ มันต้องเผด็จการ ศึก ด้วยมือ สองมือของเรา โอ้ย บัวอ่อนๆนี่ย่างแสบเลยครับ อืม สีลาว มาเด้อพี่น้องเด้อ ฝนมาอีกเช่นเคย มามาโหลดนั่งกินในโฮมดอกมันนี่ อืม ผักบุ้งผักบุ้ง โอ้แสบปากเลย สองสามดอก อืม ผักกินมาสุภาพจังได ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อืม ช่วงนี้บ่มีดินฟ้าพี่น้อง อัดยอดไปก่อน โอ้ยสาวไปจังไดเห็นแต่เม็ดพริก อืม เอามาแล้วกินให้ครบทุกผักนะครับนะ โอ้ อืม โอ้ยแมงวันก็ได้ ปื๊ด ครั้งแรกในชีวิต
อืม กระถินริมรั้ว นี่ อืม น้ำแห้งเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ แบบไส้แบบไส้ อืมห่าวเลย ออกอาการเหรอพี่น้อง โอ้ขมดีไปได้นาย เฮ้อ โอเค แข้งแข้ง โอ้ อืมคักบ่เฮ็ดจื้อ อืม โอ้ นั่งกินแล้วเป็นเหรอพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม อ่า โอ้พี่น้องขออนุญาตกินน้ำก่อน อืม โอ้ อ่ะอีกจะคำสองคำไป จะได้ของ การบัวการบัว แม่นการบัวโอ้ บัวน้อยบัว อืม อ้าวน้ำตาแตก เอาละครับเนาะโอ้ จัดให้เราเด้อไอ้เด้อ <laughs> แซ่บอยู่ อืม คักหลายพ่อแม่เอ้ยบัดนี้อย่าจื้อ อืม <laughs> น้ำหูน้ำตาไหลเบิดสนุกปากลำบากดากแล้วบัดนี้เอ้ย โอเคครับจัดไปด้วยความยินดีครับผมเนาะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ NONPOR CHANNEL ก็ต้องขอตัวไปห้องไห้ก่อน <laughs> เฮ้ยบ่แม่นขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะมักคลิปสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งให้ผมนำนะที่ได้รับการแจ้งเตือนนะยามผมลงคลิปไป ก็แซ่บครับอยู่ดิ โอเคครับพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ๆแซ่บๆนัวๆกันสิครับ สวัสดีครับ บายแล้วพี่น้อง